ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าครัวกับพี่บ่าวกันครับ ส่วนเมนูวันนี้ก็ จะทำปลาทูทอดราดเต้าเจี้ยวนะครับผมนี่ ส่วนวัตถุดิบก็ที่ใช้ก็มีปลาทูนะครับ ส่วนปลาทูเนี่ยเราจะเอามาทอดก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยกำลังทอดอยู่ครับ ทอดให้กรอบนะครับนี่โอเคนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมก็มีขิง ขิงซอยครับผม เป็นถั่วดองครับหรือเต้าเจี้ยวครับผมแล้วก็นี่ อืม กระเทียมหั่นนะครับกระเทียมสับครับแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับนี่เรา เราหั่นแบบนี้นะครับขึ้นช่ายครับ แล้วก็นี่ครับเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับ น้ำตาลนะครับแล้วก็ผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับผมแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับ ส่วนน้ำปลาเลยเราไม่ต้องใช้แล้วครับเพราะเต้าเจี้ยวมันจะเค็มอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวคอยดูกันครับ ทอดปลาให้สุกแล้วก็เดี๋ยวเรามาคอยดูกันครับว่า พี่บ่าวจะทำยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับก็ครับผมก็หลังจากที่เราทอดปลาเสร็จนะครับ นี่ครับผมปลาทูนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับทอดแบบกรอบๆเลยครับนี่ นะครับทีนี้เราก็มาตั้งไฟครับกระทะตั้งไฟนะครับผม ผมจะ ซูมให้ดูนะครับใกล้ๆนะครับผม โอเคนะครับ นี่ ตั้งไฟนะครับ สิ่งแรกคือเรา เจียวกระเทียมนะครับ กระเทียมขาวซอยนะครับนี่ครับผม ที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับผม ทอดให้หอมนะครับให้ออกสีแดงให้มีกลิ่นหอมนะครับ โอเค ครับ นี่ครับกระเทียมเริ่มแดงนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมก็ตามด้วยขิงซอยได้เลยนะครับผม นี่นะครับขิงซอยนะครับ ตามลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ เชื่อผม เชื่อใคร นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผัดให้ขิงอ่ะมีกลิ่นหอมของขิงนะครับเดี๋ยวมันจะมี รสหอมมันขึ้นมาเองครับ โอเคผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้ขิงสุกผัดให้ขิงหอมไปเลย ตามด้วยเต้าเจี้ยว ทอดทอดไปเรื่อยๆครับทอดให้จนแบบ ขิงมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของขิงนะครับมันจะออกมาเป็นแบบกลิ่นของมันเอง นะครับ ผัดไปเรื่อยๆ โอเคครับ ขิงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ นี่ ตามด้วยถั่วดองเลยครับ ครับผม ถั่วดองนะครับ ลงไปเลยครับนี่ แล้วเราจะกวนทีเดียวครับ ทีนี้ก็ รสดีนะครับหนึ่งช้อน นี่ ชูรส ชูรสนะครับ ช้อนช้อนเล็กนะครับเยอะ หัวได้ล้านกันมั่งใส่เยอะๆน้ำปลาที่ใส่เยอะนะครับ ก็จะเอาแบบเค็มๆหวานๆนะครับ นี่โอเค แล้วก็ นี่ครับ ซอสหอยนางรมครับ ลง โอเคครับทำให้น้ำมัน นี่ครับ ตามด้วยใบขึ้นฉ่ายนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผมนี่ นี่ครับ ครับน่ากินไหมครับ เติมน้ำนิดนึงนะครับน้ำนะครับขาดไม่ได้ครับนี่ครับผม โอเค นี่ครับ ส่วนจะให้น้ำเยอะหรือน้ำน้อยนี่อยู่ที่คนชอบนะครับ แบบผมก็จะเอาแบบ พอพอดีพอดีครับน้ำไม่เยอะไม่ ไม่นิดไม่เยอะครับเอาแบบพอดีพอดีครับมาราดแบบคือมันพอดีกับจานที่เราใช้นะครับ โอเค อ่า โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สีของน้ำราดนะครับนี่ดูกันนะครับ เหนียวเหนียวนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็มาราดเลยครับนี่ ปลาทูที่เราทอดตั้งไว้นะครับ มาผ่าก่อน ร้อนมือ นี่ครับ เราก็มาราดเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ นี่ครับ ราดน้ำให้ทั่วเลยครับผม โอเคนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ครับผมและนี่ก็คือ หน้าตาของปลาทูทอดราดเต้าเจี้ยวนะครับนี่ นำไปใช้ได้นะครับไม่หวงสูตรครับ เราไปทำดูนะครับ อร่อยมากครับผมเชื่อผมนะครับ โอเคแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม